ไอ้เหี้ยบ่เนาะ ปึ๊บ มาแล้วเด้อบาดนี้เจ้าของไก่
บ่ฮู้นำดอก
บ่ทันได้ถอนขนอยู่
โอ้ว่าเซยเซย
ปึ๊บเถ้าแก่เรามาแล้วครับผมพี่น้องครับ เป็น
อะสวัสดีครับ
เถ้าแก่เราเด้อพี่น้องเด้อเป็นจั่งใดครับ
เก่งเนาะ
เมื่อย
<laughs> พอดีละลุงแบงเลาเฮ็ดกับข้าวไว้ท่าพอดีเลย
บอก
เก่งเนาะ
นี่ตัวนี้คือมีหนวดครับ
บ่
ตัวนี้หนวดคือบ่ค่อยประหลาดปานใด
โอ้
ฮะ
มันมันมันเพราะถูๆออกเพราะให้มันหยาๆนะจักหน่อย
แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวไปได้ไปถูเธออีก
เว้ยอย่าหูน้ำไหลอยู่แถวนี้ละ
ถูแถวหนองลุง
โอ้โหโอ้โหว้าตัวนี้รอเหรอตัวนี้รอเหรอ
เออรอ
ลูกตัวนี้รอเหรอ
เออ
เขาท่าอีหยังวะ
ฮะ
อืมต้องประมูลมา
แต่ว่าใช่สมองภาษีเป็นรับมาเลย
ลุงแบงครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม จัง
ใกล้ตื่นเลย
ตื่นเสือเลยยังวะ
โอ้ยบ่แม่นฝีมือบ่แม่นมืออาชีพ
บ่แม่นฝีมือบ่มีบ่แม่นมืออาชีพเนาะ
บ่บ่แม่นมืออาชีพ
โอ้แต่ว่าอ้วนอยู่เลยเนี่ยมัน
ตื่นสอง
มัน
เออ
เทื่อพู้น
มันอยู่เลยนะมันมันอยู่เลยนี่สิมันอยู่ครับ
อืม
เออ
ถือไก่เฒ่าส่ำตั่วนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสิลาบให้กินแซ่บๆ
อืมแบบแซ่บๆติแซ่บตัวสำหรับแซ่บตัว
โอ้แมงวันตอมปากตะเวนตายึกๆตะเวนมันบัดใดนี่โอ้
เออ
โอ้
มันดีตัวนี่
ดีแล้ว
เมื่อวานว่าจะเอาควายมาขายวัน
มื้อนี้สิเป็นเมนูลาบไก่ต๊อกนะครับผม ก็จั่งสถานการณ์ก็จั่งที่พี่น้องเห็นมาตั้งแต่เริ่มคลิปเลยครับผมพี่น้องครับ <laughs> เถ้าแก่เราก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อย
แซ่บไปเลย
ขนก็ได้ลก ไปที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือ
จับไก่จังเลยจะมากันจับไก่จังเลยให้มันตื่นเบิดไก่ก็ได้
ลักษณะการเฮ็ด เลา เลาบ่ได้จับโดนเดะ
โอ้
เลาบ่ได้จับโดนแล้ว
มันจับไก่แต่อย่างอื่นดีกว่า
เออ เลาจับแต่อย่างอื่น
โอ้ จับอย่างอื่นดีกว่า
เออ
โอ้ไปจับแตกตื่น
หม้อข้างสมุนไพรเดือดแล้วครับ ใส่ลงไป แยกชิ้นส่วนออกแล้ว เนื้อเราสิเอามารวนแล้วก็เฮ็ดเป็นลาบนะครับ ใส่ลงไป
เนี่ยช่วยเลย
ย่างเนี่ย
ต้มใส่
ซอยเนี่ย
อ่าหม้อต้มนี่ใส่ขมิ้นนะครับ ผมพี่น้องครับน้ำสิออกสีเหลืองๆแหน่จักหน่อยนวลๆแล้วก็พวกเครื่องปรุงข่าตะไคร้อ่าอิหยังอีเขาเอิ้นอิหยังใบกะเพราครับผม ใส่ลงไปให้น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะครับ โอ้น้ำสีเหลืองเลย
ครับฮัลโหล
เดี๋ยวเอาของแท้มาใส่ครับบาดนี้ นี่ลุงแบงซอยใส่อันนี้นำบ่
มีมือสอง
บ่บ่บ่
บ่ใส่บ่
บ่ครับ
ใส่หม้อต้มเนาะซั่น
อะไรก็ดีแล้วนะ
โอเค นี่ครับผม
ก็ถือว่าได้เจียมได้บ่เรื่องใหม่
ใส่ด้วยราชาชูรสนะครับผม ตาช้อนแดงนะครับผมพี่น้องครับ
ครับก็ให้ให้เรื่องให้ไปเลยนะอืมให้อันนี้แล้วเอาเนี่ย
อ๋อ
อันนี้อายยังนะระวังหน้าเรา
จังหวะนี้ลุงแบงสับครับผม
เลิกกันว่า
เราจะเอาแต่เนื้อออกมา
นั่นนั้นว่าระวังหน้าเรา
เอาเนื้อออกมาแล้วก็สับนะครับ ผมพี่น้องครับสับแล้วก็จะมาลวนนะครับ ผมพี่น้องครับลวนแล้วก็ใส่น้ำร้อนน้ำน้ำต้มเนี่ยครับ ผม
เออ
ลวดอีกทีหนึ่ง
ว่าสิไป
แต่คนไปกล้องหันล่ะ
สิเฮ็ดหน้าเด้เพิ่นมื้อเพิ่นสิเป็นเอาเบยไป
เบื่อ
เอาขนมพ่อใหญ่เด้
อ๋อเขาก็บอกว่าเสียดีบงนี่
เออขนมพ่อใหญ่ขนมพ่อใหญ่เด้ขนมเบย
เนี่ยเขาอันนี้แล้วบ่
ฮะ
เบิดอายุบ่
เบิดอายุแล้วพ่อใหญ่เบิดอายุหวาน
เบิดอายุใต้
บ่เบิดอายุกินอยู่
เดียวอยู่
มา ของแท้ใส่ลงไปครับผม นี่
เก็บไปนอน
โอ้
ของของแสบ
ถือ
ใส่ให้
เลยของแสบเลย
ถือประคองแน่ประคองแน่
ของแสบเลย
ปลาเดี๋ยวซ้ำนี่บ่ฮู้มัน
เออเอาซ้ำนั่นก่อน
โอ้ยจะใส่หลายเจ้
เอาเอาตัวนั้นมันของแสบนั่น
อ่า
มันบ่ออก
อุ้ย
เออพอพอพอ
ใส่หน่อยแสบ
พอพอ
โอเค
หน่อยใส่ได้แสบหลายเลยของ
พอพอพอ
พอแล้วพอแล้ว
แสบเลย เออของแสบเลย
โอ้เนื้อ เนื้อข่อยสุกซะเนาะ
เออของแสบเลยนี่ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลาย
ถ้าสุกแล้วสิหยาบเลยเดะครับผมพี่น้องครับเราสิบ่ให้มันสุก โอเค พอ
นี่มันไปสำเร็จแล้ว
มา จังหวะนี้เป็น อาตะไคร้กับขมิ้นเหลืองนะครับ ลาบไก่ต๊อกสูตรนี้เพิ่งเคยกินนะครับผู้ใดเคยกินก็บอกมาเด้อตัวนี้เป็น
เดี๋ยวเรายังติดใจอยู่เราเราขายบ่คน
อ่าเป็นตะไคร้กับ
ขายเบิดหลายแล้ววะ
ครับ ขมิ้นเหลืองครับผมน้ำ
แต่คันซื้อกับบอยกินน้ำไหน
กำลังร้อนๆอยู่ โคเล่ไปให้มันเข้ากันก่อนครับ
แต่ว่าสา
มา
สาพอแล้ว
จังหวะปรุงเด้อบาดเผ็ดบ่เผ็ดบ่
ช่วยอยู่
เผ็ดเผ็ดเนี่ย
เผ็ดแน่นอนนี่ขัวเองครับผมกับมือ
นี่ ทีนี้ข้าวเดียวหนึ่งมันคนติดตามมันสามสี่แสนนะ
นี่
อืมเขาเดียวเบ็ดเป็นยังสิเบ็ด
มาครับผมมา นี่ข้าวคั่วลงไปครับผมข้าวคั่วคั่วใหม่ๆพริกกับคั่วเองกับมือครับผมหอมๆใบมะกรูดใส่ลงไปแล้ว
หาหมู
ใส่ลงไป
หลับไก่ตอกเลยพี่น้องเอ้ย
ลาบครับผมมื้อนี้
พูดว่าหลับไก่ตอกทั้งหมดเงียบเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> กำลังฮ้องอยู่หั่นเงียบไปเลยเนาะ
เออพอเอาหันเงียบเลย
เอ้ย
เมนูแซ่บๆครับวันนี้ครับ
เห็นบ่ล่ะ
นี่ครับผม
มี
อืม
ไปก็ไป ดึกถึงบ้านเอาไปถึงในขวดนะเดี๋ยวไอ้เขาจะเอามันจะกินแต่
โอเค โอ้ย
เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ
นี่
นี่พี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับ
อุ้ยลงใจบักนาวใส่บักนาวก็ได้
ไปไปไป จะมาหายเราไป
โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยเด้อ
ไปเสาๆหน่อยมัน
ร้อยแปดสิบผู้ไหนเจ้าซุมือนี่
เออโอ้โหอยู่
ขนาดมีแต่ขี้ดินบ่เห็นบ่นั่นแม่ข่อยจมอยู่บ่ได้ไปแต่ซุ่มนี่หรอเด้จะไปหาหมูมาแต่ใส่อีกไปอีกหรอเด้เฮือนข่อยนั่น
โอ้
แมวบ่
แสบพี่น้องเอ้ย
แมวหมา
หมาติ
เสียบเสียเลย
แสบใกล้เจ้าของ
ดีว่ะ
แสบใกล้ต้องเจ้าของไปหน่อยมามาที่หาแล้วกันครับไปเลยครับ
ต้องมีคนคนมีความชอบเลยนี่
แต่ว่าคนไปจับไก่กันเลยรู้แตกตื่นหายกว่ายังเหรอ
อืม
แล้วว่าแสบเสียพี่น้อง
เสียบเลย
แบบเลย
แสบใกล้เจ้าของ
เออ
เสียบเสีย <laughs> มาแม่พ่อบาท
เอาเลยครับผม
พ่อบาทห่อให้แล้วครับผมเพิ่นจะไปกินข้าวกับเมียเพิ่น
เอากินกับเมียจะนอกคนมีลูกมีเมียโอ้
คนยาน
อืม
คน
มีแต่เมียบ่มีลูก
คนย่านเมียลักษณะนี้แหละอืม
เนาะเอออืมมันต้องคือลุงแบ่งแหม
คนบ่ย่าน คนบ่ย่านเมียคือเราแก่เพราะว่า
เออ
บ่ได้
เรานอนเรานอนผู้เดียว
มันไม่จังซั่นได้พ่อใหญ่คันกินก่อนก็ผิดอีกเด้
อืม
มาครับผม นี่น้ำต้มสุดๆปึ๊บ
เป็นห่วงแต่เฒ่าแก่แล้ว มีลูกมีเมียนำเพิ่น
สามปีบันปล่อย
เรื่องเบิดล่ะ
สามปีบัน
พอดีอยู่อยากได้เมียฝรั่งว่าจังว่าเอ้า
เรียกว่า
น้องแต่ผู้หญิงยังได้อยากได้ผัวฝรั่งเนาะ
อืม
อืม
แล้วบางคนหน้าห้องเขาจะเอาบ่ล่ะ
อืมตัวมัน
ฝรั่งเขาจะบ่
มันค่อยแจน
ฮะ
คนลาวเขาจะมันแจน
เอาเราอีสานนี่มัน FC ไผ FC เจ้าบ่
หึ
เราอีสาน
เข้ามา
เห็นขึ้นเบิดแหมของพญาแบงก็ขึ้นแสดงความคิดเห็น
เพื่อ
เราอีสานบ้าบานยาข่อยเขาเก็บเบิดเลย
เก็บอยู่ขันหัว
เราได้หลายกระสอบเราได้เรากล้องไว้แต่เราบ่ได้อันนี้
ขันหัวมันใหญ่
ว่ามันถ้ามัน มันเป็นดอกไว้โอ้มันหน่อย
หน่อยเนาะ
อืม
โอ้ของเขาก็บ่ได้สูงเด้ข่อยไว้บ้านยาข่อยก็ต้นก็บ่ลื่นกันเด้กับ
เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับเถ้าแก่เรากินข้าวได้คำสองคำสงสัยหนักมาพ่อบาทก็ห่อเมื่อไปกินบ้านนะครับผม นี่ล่ะคือรถราชานะครับผมพี่น้องครับ ฝากไว้ในพี่น้องเด้ออะเอาไว้ติดตามคลิปหน้านะครับผม